บอยัได้หนีไลบอนไดใส่ยังเดียวเดี๋ยวสิว่าผู้เหนั่นอกหน่นแม่ทัคุณเบิร์จบยัเดียวมนมีหนอน่ไหนมนมีหนอ่ไหนค่ะเล่นเก่เ่นเเอ้ากติกากันจับจังได้เออเราจะถ่ายก็จังว่ะกัน บรนฮาสุดท้ายเดี๋ยวรางวัลใหญ่เห็นยังไงเอาเรียกเลยอตัมจับกอาต้องหัวจับมันนอยมงยกันหม่นเมื่อเดินวันรรมอะไรยูบ้านใส่บาทมาอยู่บ่ลเาใส่บาทมาอยู่บ่าผู้านี่ยข้าเมาเลยผมข้าเมามันครบอยู่ก่เดยับเดี๋ยวมันเบ่อขาเบ้อข้าเบ้อข้าเบอ้าบับ ออาอ้าวจับไปก่อนจะเปิดฟอร์มกันนะวะขัระเบิ่งเมื่อฝนเออเอาจะเปิดฟอมกันก็ได้เอาปรคกัน้าวแตงี้ว่ะอ่าวฝกหน่อยพูดแต่งานไหมพูดนี่ล้วจะไดายอ่าพี่มดเอกนี่พี่นิี่นิง่นพดต้งนี่นิงอ่าพี่โอเล็กค้องกันแล้ว้องกับวันที่คล้องเลย

เบิงเบิ้งเบิงยัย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 เบิงยัยบิงยัยเบิัเงยัยานนมาแล้วได้จิ้มซีเรียสยังวะอียังวะยังวหอเอ้าเยอะเอ้าเกียห่ัยหนึ่งพันเอ้าเบิ้งเบิ้งขนาดไนฮเ